เพื่อนๆคะมีเทศกาลเที่ยวงานวัดที่แฟชั่นไอแลนด์นะคะ มีคอนเสิร์ตด้วยนะ ที่เห็นนี่เป็นเวทีคอนเสิร์ตนะคะกำลังรอมีดารานักร้องมาอยู่นะคะ เทศกาลเขาก็มีกระเช้าลอยฟ้านะคะ จะมีบัตรเล่นเกมต่างๆนะคะ ใบละยี่สิบบาทต่อเกมนะคะ รอบๆเวทีก็จะมีร้านอาหารต่างๆนะคะ นี่มีเฮียหมูสะเต๊ะนะคะทุกคน นี่โรตี มีร้านตัดผมด้วยนะคะทุกคน ใส่ไหมที่พลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับงานวัดนะ ทำสดๆกันเลยนะคะทุกคน ปลาหมึกบดที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็ยังมีเลยนะปลาหมึกบดน่ากินมากเลยสดๆร้านคุณชายหมูกรอบพี่อาร์ตนะคะ ก็มีด้วยนะ แถมมีให้ไหว้พระเก้าวัดเสริมสิริมงคลด้วยนะคะทุกคน ดูคร่าวๆนะคะ หลวงพ่อวัดเขา ตะเขา พระบรมสารีริกธาตุศรีลังกา หลวงพ่อโตวัดบางพลีนะคะ พ่อศักดิ์สิทธิ์วัดท่าซุง ไหว้พระนี้จะอยู่ที่หลังเวทีคอนเสิร์ตนะคะทุกคนมาไหว้สักการะท่านได้นะคะไหว้พระเก้าวัดเสริมสิริมงคล ของแพร่ข้าวเกรียบเลยนะคะอยู่รอบๆเวทีนะคะทุกคนน่ากินจังเลย สามถุงร้อยนะคะ แถมมี backdrop นะคะเป็นช่อง เป็นช่องให้เราเลือกได้นะคะมาถ่ายกันนะกิ๊บเก๋เลยทุกคน รุ่นเราเองนะคะ นี่โอ้โหป้ายโปสเตอร์ภาพยนตร์ต่างๆนะคะ นี่ผู้กำกับก็สั่ง cut ไปเลย นี่ ภาพยนตร์ต่างๆที่เราคิดถึงกันนะคะทุกคน นี่ผู้กำกับมือทองนะคะทุกคนสั่ง cut สิคะทุกคน <laughs> โอเค นี่ ดาราหนังอีกท่านหนึ่งนะคะทุกคน ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่ลี กับนางไม่มา เทศกาลเที่ยวงานวัดมี เก้าถึงสิบเก้า พฤษภาคม หกเจ็ด นะคะ Center Court ชั้นหนึ่งนะคะ นี่รสตังเมเลยนะคะทุกคนเคยกินกันไหมเอ่ย โกกี่บะหมี่หมูแดงสูตรโบราณก็มานะคะทุกคน นอกจากค้นหายังมีโซนขึ้นเงินนะคะทุกคน น้ำผึ้งป่าก็มี โอ้โหเขาจัดได้โซนกว้างมากเลยนะคะทุกคน น้ำอัดลมโบราณนะคะทุกคน นี่ ขาดไม่ได้เลย ได้ไหมตุ๊กตาน้ำหวานแผงแท่ง จะบอกว่ามันกว้างมากเลยนะทุกคนด้านหลังก็ยังมีอีกตั้งไกลเลยหลายหลากหลากหลายร้านนะคะ ผักจากอัมพวาก็มีนะคะทุกคน น้ำต่างๆ ดาราได้ไงไข่หมูกรอบนะ หมูหลอดสุดเลย เจอนี่เคาน์เตอร์นี้ คุณนี้ไงหล่อจริงหล่อจ้าง นี่นะคะราคาของร้านเขาอยู่นี้นะคะ โอ้ยหล่อสักพรึง หล่อจังเลย อยู่หน้าบิ๊กซีนะคะทุกคน อยู่หน้าร้านอารีนานะคะพี่อาร์ตเรา ร้านตรงข้ามพี่อาร์ตก็จะเป็นพี่แอนนะคะนี่ นี่ทุเรียนเข้ามาจากจันทร์เลยนะทุกคน น่ากินที่สุดเลยค่ะทุกคน
เจอโดนอยู่แถวนั้นเมื่อกี้
ร้านเขยจันทร์นะคะพี่แอนแฟนพี่ชายที่เขาเอง อยู่ตรงข้ามกับพี่อาร์ต
อะไรมันเปรี้ยวมันไม่เปรี้ยวไง
นี่น้ำผึ้ง ปังวังนะคะ ปังวังนะคะดูน่ากินสุดๆเลย โอ้ร้านนี้พอมีคนที่หมูน่ากินมากเลยนะคะหมูอบ สดๆเลยนะ ร้านปลาทูก็มาด้วยนะคะทุกคน โอ้ดูสดๆเลย ขนมไข่จะไม่มีได้ยังไงทุกคนมันต้องมีสิ ร้านบายสีอะไรก็มีนะคะทุกคนพวงมาลัยก็มีเครื่องเงินก็มีนะคะทุกคนดูดิกรอบรูปสวยทั้งนั้นเลย แถมร้านต้นไม้ก็มีนะคะสวยจังเลย น้ำพริกต่างๆก็ขาดไม่ได้นะคะก็ต้องมีนะงานวัดนี้ ร้านน้ำพริกต่อยมันเลิศ ก็มีร้านขนมไทย กระทงนะคะ นี่เขาขายเป็นกระทงเลยทีเดียว ก๋วยเตี๋ยวเรือนะทุกคนมีที่นั่งกินด้วย นี่กล้วยปิ้ง ไข่หงก็ขาดไม่ได้นะร้านคุณเก๋นะคะ ไปกันนะทุกคน เกมงานวัด ผักไข่พาโชค นี่ยิงปืนยิงเป้ากันนะทุกคน นี่โรงเรียนพี่เฮียนะทุกคนมีรอบด้วยนะดูสิเสียง กันใหญ่เลยอ่ะ
บรรยากาศสนุกกันเลยทุกคน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์มาได้นะคะ